คล็อปจ่ายไหม เผยค่าฉีกสัญญาคิมมินแจไม่ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะ บอลเปลี่ยนโค้ชไม่ช่วยอะไรสิงห์ฉะหง บอลล็อกสกอร์ ห้า ประเด็นเด็ดเชลซี เจ้า Liverpool สุดกร่อยนะ หนึ่งแต้มก็มีความหมายเคนโดเผยแข้งโขงทุ่มสุดตัวบุกเจ้าสิงห์ในครั้งนี้ ชัดแล้วสาเหตุฟอร์มตก สองกูรูแนะเทรนซ้อมให้หนักกว่าการยกเวทจะได้ไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เดอะดังฟุชแมคคาโต้สื่อดังระบุเลยว่าค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจปราการหลังชาวเกาหลีใต้ของนาโปลีอยู่ที่ ห้าสิบสาม ล้านยูโร หรือราวประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ท่ามกลางข่าวว่า Liverpool และก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้โดยกองหลังในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ถือเป็นกำลังสำคัญของนาโปลีในการลุ้นคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาในรายการนี้อยู่นะ ซึ่งเดิมนั้นมีการรายงานข่าวว่านาโปลีพร้อมขายคิมมินแจออกจากทีมด้วยค่าตัวอยู่ราวประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ แต่ล่าสุดทางสื่อฝรั่งเศสระบุเลยนะว่าอดีตแข้งเฟนบาเนบาเซ่รายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ถูกกว่านั้นเหลือเพียงแค่ ห้าสิบสาม ล้านยูโร หรือราว สี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น งานนี้ต้องดูกันนะว่าเพราะทั้ง Liverpool และก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็อยากจะถ่ายเลือดแนวรับของทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันด้วยนะ เป็นอันว่าทั้งเชลซีและก็ Liverpool ยังนัดกันสร้างผลงานได้อย่างน่าผิดหวังไม่เลิกราหลังเปิดศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอังคารที่ สี่ เมษายน และเสมอกันไปแบบไร้ชารสชาติไป ศูนย์ต่อศูนย์ แน่นอนว่าฐานะทางกุนซือมือใหม่ป้ายแดงขัดตาทัพเรโน่ซักเตอร์ซึ่งคุมทีมเป็นเกมแรกในชีวิตสามารถคว้าหนึ่งแต้มในเกมสำคัญของตนเองได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายไม่ใช่น้อย เนื่องจากทางสิงห์บลูน่าจะตะปบหงแดงได้อยู่หมัด หากบรรดากองหน้าสามารถยิงประตูได้คมกว่าที่เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมเยือนก็ไม่ได้ส่งชุดดีสุดลงสนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เริ่มที่สิงห์บลูโรเตชั่นทีมสองจุดนะ โดยงานนี้ถ้าผมชักต้าทางนายใหญ่ขัดตทัพของเชลซีจัดทีม สิบเอ็ด คนแรกเปลี่ยนไปจากเกมล่าสุดที่พวกเขาแพ้แอสตันวิลล่าคารังไป สองต่อศูนย์ จนเกรแฮมพอตเตอร์ตกเก้าอี้ สองรายด้วยกัน นอกจากจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเป็นเกมแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมแล้ว เอ็นโกโรกองเต้ยังได้รับบทกัปตันทีมนี้กันอีกด้วย ขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่าเป็นอีกรายที่ได้ออกสตาร์ทแทนที่โรเบน รอฟซัตชีกับทางมิเคโรมูริกพร้อมกันนี้สิงห์บลูก็ได้บราฮิมสเตอร์ลิงอดีตปีกทีม Liverpool มาเจ็บกลับมานั่งเป็นตัวสำรองในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เจ้ามาข้อที่สอง หงแดงเปลี่ยนทีมเกือบครึ่งโหลนะ โดยทางเจเก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการปรับโผนักเตะ สิบเอ็ด คนแรกมากถึง หก รายด้วยกันจากเกมบุกไปแพ้แมนซิตี้ สี่ต่อหนึ่ง ไม่เพียงแค่เฟอร์จิลฟันไดจะป่วยไม่ได้เดินทางมากับทีมแล้ว Mohamed Salah ก็เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางโรเบโตฟิเมโนโดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์รายนี้โดนดรอปเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและก็แอนดี้โรเบอร์สันหลังจากหงแดงมีเกมรับที่เลวร้ายเสียประตูในช่วงซีซั่นนี้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันนะผมงานนี้แผงรุกสามหัวหอกดิเอโก้โชต้าก็เป็นหนึ่งเดียวที่ได้ลงเล่นเกมแพ้กับทางเรือใบสีฟ้าโดยทางโคดี้กักโปโดนดาวินนูเยสเบียดหล่นไปนั่งที่ซุ้มสำรองอย่างไรก็ตามคล็อปเองก็เผยถึงเหตุผลการจัดทัพที่ผิดไปจากความคาดหมายโดยสิ้นเชิงว่าหลายรายจำเป็นจะต้องพักบ้างและบางรายสมควรได้รับโอกาสประหนึ่งเหมือนเขาต้องการเตรียมความพร้อมเอาไว้ต้อนรับอาร์เซนอลในเกมบิ๊กแมตช์ของวันอาทิตย์นี้ซะมากกว่านะ ต่อมาข้อที่สาม เฮนโด สามร้อยห้าสิบ โดยงานนี้ต่อการที่ได้ลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันลงสนามในเกมลีกกับทาง Liverpool เป็นนัดที่ สามร้อยห้าสิบ พอดิบพอดีสำหรับตัวเลขดังกล่าวหมายความว่ากัปตันเทนโดนับเป็นพ่อค้าแข้งหงแดงรายที่ ยี่สิบสอง ที่รับใช้ทีมมาถึงหลักนี้ขณะเดียวกันหากจะนับเฉพาะในยุคที่พรีเมียร์ลีกได้รับการสถาปนามีเพียงแค่ทางสตีเวนเจอราร์ดกับทางเจมี่คาร์เรเกอร์แค่สองรายที่มีสถิติในด้านนี้ที่นอกเหนือกว่าอดีตมิดฟิลด์ทีมซันเดอร์แลนด์ในครั้งนี้ เจ้ามาข้อที่สี่ความฝืดเป็นเหตุสังเกตได้โดยหน้านาทีแรกของเกมเชลซีมีโอกาสหนึ่งๆที่จะได้ประตูขึ้นนำสองครั้งแต่พวกเขาทิ้งโอกาสทองไปหมดแล้วและหลังจากนั้นก็มีโอกาสคลำเป้าให้เห็นอีกเนื่องจากแผงหลังเนี่ยชุดนี้ของ Liverpool ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักถึงอย่างนั้นก็ตามการขาดตัวจบสกอร์ฝีเท้าคมที่สามารถพึ่งพาได้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมเงินถุงเงินถังของกรุงลอนดอนมีผลงานที่เลวร้ายอย่างที่เห็นอย่างเกมล่าสุดที่ทำให้ทางพอชเตอร์เนี่ยตกงานสิงห์บลูก็มีโอกาสส่งยิงเป็นล่าไปมากถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งแต่แพ้คารัง สองต่อศูนย์ หน้าตาเฉยเพราะทั้งที่ทีมเยือนมีโอกาสยิงโดยรวมกัน ห้า ครั้งเท่านั้นและก็ได้มาที่ สอง ประตูในครั้งนี้มาถึงเกมที่ปะทะกับทาง Liverpool จบครึ่งแรกพวกเขาเองก็ยิงประตูออกนำไม่ได้แถมท้ายเกมก็เป็นหงแดงที่ได้บุกขึ้นไปทำเสียวหลายหนและก็ชวิตได้สกอร์ขึ้นนำด้วยซ้ำโดยจบ สี่สิบห้า นาทีแรก สองทีมที่ยิงได้ หก ครั้งเท่ากันและเป็นทีมเยือนที่ส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า สามต่อสอง ครั้งอีกทั้งเรดแมชชีนครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนี้เองเชลซีที่เป็นเหมือนสิงโตที่ไร้เขี้ยวเล็บจึงสานต่อผลงานที่เลวร้ายยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงครึ่งแรกไม่ได้นานนะฮะแปดนัดติดต่อกันเข้าไปแล้วและมันก็เทียบเท่ากับทางสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรที่เคยเกิดขึ้นระหว่างช่วงพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และก็มีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้า เก้าสาม ต่อมาข้อที่ ห้า ผลลัพธ์ที่เป็นยุติธรรมนะโดยกลับสู่ครึ่งหลัง chelsea เป็นฝ่ายหาจังหวะยิงประตูได้มากกว่ารวมแล้ว สิบสอง ครั้งหลังครบ เก้าสิบ นาที แต่ส่งบอลเข้ากรอบได้เพียงแค่ สาม ครั้ง เนื่องจากส่วนใหญ่ยิงนกตกปลาเหมือนกันเหมือนเคย ขณะที่ Liverpool ได้ยิงรวมกัน เจ็ด ครั้ง และเข้ากรอบถึง สี่ หน รวมถึงครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เกมจะจบลงแบบตาข่ายไม่ขาดด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งมองดูแล้วเจ้าบ้านอาการหนักอย่างน่าตกใจ เนื่องจากทั้งไคส์ฮาเวิร์ดและก็ชูอัลฟริกไม่อาจจะตอบแทนทีมด้วยการยิงประตูทั้งที่โอกาสเปิดกว้างได้หลายหน ลงเอยแล้วก็เกมคู่นี้จึงกินกันไม่ลงตามเคย และเสมอกันไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เป็นนัดที่ สี่ ติดต่อกันแล้วในทุกรายการ ฉะนั้นแล้วในเกมระหว่างสิงห์บลูกับทางหงส์แดงเนี่ยจึงเป็นเกมในลีกสูงสุดของอังกฤษคู่ที่ สาม แล้ว ที่ดวลกัน สี่ เกมหลังสุดนี้ และเสมอกันแบบไม่มีประตูเรียบวุฒเช่นเดียวกับเกมระหว่างเอเวอร์ตันและก็กับทาง Liverpool ในระหว่างช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และเกมระหว่างอาร์เซนอลกับ คิว พี อาร์ ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ chelsea เสมอ Liverpool คาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ Liverpool ชนะดวลลูกโทษไป สิบเอ็ดต่อสิบ สิบสี่ พฤษภาคม chelsea เสมอ Liverpool ศูนย์ต่อศูนย์ เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ Liverpool ชนะดวลลูกโทษ หกต่อห้า ยี่สิบเอ็ด มกราคม Liverpool เสมอกับทาง chelsea ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีก และวันที่ สี่ เมษายน chelsea เสมอ Liverpool ศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม Liverpool เปิดใจถึงการได้หนึ่งคะแนนสำคัญหลังนำทัพหงแดงบุกเสมอ chelsea ไป ศูนย์ต่อศูนย์ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอังคารที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาโดยแมนซิตี้เจ้าบ้านสามารถกดดันทีมอาคันตุกะได้อย่างต่อเนื่อง และก็สร้างโอกาสในการทำประตูหลายครั้ง ที่สำคัญพวกเขาส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย สอง ครั้ง แต่โดน วี เอ อาร์ ริบหมดนะฮะ ทำให้จบเกมเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ การที่เดอะเรดเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวในแมตช์นี้ ส่งผลให้พวกเขาโดนแอสตันวิลล่าทำคะแนนแซงขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ด และก็เขี่ย Liverpool หล่นมาอยู่อันดับที่ แปด มีทั้งหมด สี่สิบสาม แต้ม ห่างจากอันดับท็อปโฟร์ เจ็ด แต้มในครั้งนี้ ซึ่งแฮนเดอร์สันได้กล่าวนะว่ามันเป็นเกมที่ยากลำบากนะ กับระดับความมั่นใจของทั้งสองทีมที่ไม่ได้สูงมากมายนัก เราต้องมาเยือนที่นี่และก็แสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาตอบโต้ ซึ่งผมเองก็รู้สึกดีว่าเราทำได้ เราสู้กันอย่างเต็มที่ บางทีเราขาดคุณภาพไปหน่อยเท่านั้นเอง แต่โดยภาพรวมแล้วเราทุ่มเททุกอย่าง และก็ได้หนึ่งแต้มสำคัญ และเราจะต้องก้าวเดินต่อไป ดาเรนเบนอดีตกองหน้าคนดังและก็แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตแข้ง Liverpool มองตรงกันนะว่าสาเหตุที่ทำให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟอร์มตกในรายการนี้อาจจะเกิดจากการที่ใช้เวลาในห้องยิมมากไปหน่อยจะทำให้รูปร่างนั้นหนาขึ้นและส่งผลร้ายจะทำให้ความปราดเปรียวของฟูลแบ็กอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นหนึ่งในขุนพลหงแดงที่เล่นได้อย่างย่ำแย่ในช่วงซีซั่นนี้ โดยเฉพาะในเกมบิ๊กแมตช์หลายนัด ซึ่งเขาเองก็ไม่อาจจะเล่นเกมรับได้ดีพอ รวมไปถึงนัดล่าสุดที่ทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สี่ต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา บางทีมันอาจจะสายไปแล้วสำหรับซีซั่นนี้ เพราะพวกเขาไม่น่าจะได้อันดับท็อปโฟร์แล้ว แต่ผมคิดว่ามีสิ่งที่ต้องทำในช่วงซัมเมอร์ เขาต้องสร้างความแตกต่างเพื่อจะให้ตนเองกลับมามีความฟิตอย่างแท้จริงส่วนด้านเดนนี่เมอร์ฟี่อดีตดาวเตะทีม Liverpool แสดงมุมมองที่สอดคล้องกันนะว่าใช่แล้วมันเกี่ยวข้องเล็กน้อยมันเป็นคำแนะนำที่ดีของเบนรีคุณต้องการให้ตนเองนั้นรู้สึกดีในสนามด้วยเขาใช้เวลาในห้องยิมมากไปหน่อย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ